ครับใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน ก็จะเป็นมื้อแลงค่ำๆ หรืออาจจะเป็นมื้อเช้าครับแล้วแต่ เบิ่งเวลาก่อนครับ ใครมื้อแลงบ่ได้ยามกับแม่นยามมื้อเช้าทีเดียวครับ แต่ว่าก็ย่างเลาะเบิ่งอยู่ครับผมเพราะถ้ามัน ตมตามมาอีกครับหลุดไปสองแล้ว หลุดไปสองตัวแล้วเออ สงสัยเงี้ยมตัวใหญ่พด มันขาบ บ่อม <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งปลาตัวน้อยครับมันเลยบ่อยู่ครับปล่อยมันไปครับปลาตัวน้อย เฮาเอาไว้ กินตัวใหญ่ครับ อ้าว เดี๋ยวค่อยมายามมันครับผม มาได้ หน่อยหนึงได้ยินเสียงตามตามพี่น้องไปเบิ่งดู โอ้โอ้อุ้ยทันไหม รอบที่แรกหลุดไปแล้วตัวนึง รอบนี้จะหลุดบ่มึงดูมึงดู เฮ้ยใช่ละ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ว่ามันอยู่นี่แล้วโอ้ยเป็นไง โอ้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 ย เรียบร้อยกินเหยื่อไปเรียบร้อยแล้ว โอ้คือเป็นสิเนาะ ไปแล้ว เดี๋ยวเรา ก็จะใส่เหยื่อใหม่เอาไว้ให้เพื่อนมากินใหม่นะ คราวนี้ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะยั่งหรือบ่ยั่งครับ ใส่ไปไหมละ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วมากินใหม่เด้อ พอได้ปนเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับเบ็ดเงีย เงียปลาเค็งกับเงียปลาจี้เดือดครับผม ใส่กะ สิบห้าหลังครับผม ไปดูกันว่าจะทำงานหรือเปล่า เมื่อนี้เอาหน้าตักมาพร้อม เมื่อคืนนี่หลุดลายครับ มันจะเป็นปลาตัวใหญ่บ่ ปลาเงี้ยนะครับปลาเงี้ยตัวใหญ่ เงี้ยมันตัวใหญ่แล้วเวลามันขาบ ขาบบ่ถึกดวงเบ็ดนะนะก็เลย พอแต่เกี่ยวเกี่ยวมันก็เลยหลุดหลายนะอันนี้คาดว่านะ อันนี้คิดว่าส่วนตัวเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งว่า จะเป็นยังไงบ่คือแง่เขียดแง่เขียดนี่ สบกึบได้กับสบกับได้กึบ หลังแรกครับหล่อนครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปยามกันครับเดี๋ยวสิ ทำมันๆก็สิช่วยเบิ่งครับผม โอ้เบ็ดขั้นนี่ เป็นเด เมื่อคืนนี่ก็หลุด โอ้ นี่ก็หลุดอีกครับโอ้เบ็ด เบ็ดล่าเลยครับ อืมบ่อยู่ เป็นดังว่าอีหลีแหละ เหยื่อมันตัวใหญ่โพด ขาบบ่ถึกดวง เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ ครับพี่น้องครับยามเบ็ดแล้วแล้วครับ ลุดลาย ป่าเงี้ย เงี้ยป่าลุดลายครับ ตัวนี้ได้มา โดดคุบออกกันยังไง <laughs> กินเลิกเลยย่างพอท่านก็อยู่บ่ได้ครับ นี่ได้ตัวหนึ่งตัว โลอยู่ว่าครับ ประมาณโลครับ ก็พอได้แกงครับมื้อนี้ก็ เอาไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับ ขอบคุณครับผม